บทที่เก้าร้อยหนึ่งกลับเข้าสู่ศาลบรรพบุรุษอีกครั้ง เสี่ยวซานกล่าวว่าเมื่อเทียบกับตัวเจ้าก็พูดได้ว่ามีมากมาย แต่ถ้าเทียบกับจักรวาลก็น้อยเกินไปการเดินทางในจักรวาลเป็นสิ่งที่น่าสนใจมาก อย่างไรก็ตามในจักรวาลก็มีความเสี่ยงมากมายเช่นกันเมื่อเจ้ากลับมาที่โลกเก่าของข้าข้าจะบอกเจ้ามากขึ้นและเมื่อเจ้าไปถึงที่นั่นเจ้าจะรู้สึกมหัศจรรย์มากขึ้นอย่างแน่นอน ข้าจะช่วยให้เจ้าฟื้นคืนอิสรภาพและเจ้าสามารถทำอะไรก็ได้ข้ามีวิสัยทัศน์อันยิ่งใหญ่สำหรับอนาคตและข้าจะยุ่งมากในตอนนั้น เจ้าคิดมากแต่ข้าชอบอยู่กับขุมพลังที่มีความรู้เช่นเจ้าในดาวฟาหลันข้ามีความเหงามากกว่า ความเหงาเกิดจากการไม่สามารถสื่อสารกับสิ่งมีชีวิตอื่นๆสิ่งที่พวกเขาคิดและสิ่งที่ข้าคิดไม่ได้อยู่ในระดับเดียวกัน และตั้งแต่อยู่กับเจ้ามาเป็นเวลานานข้าก็พบว่าข้าไม่ได้อยู่ในระดับเดียวกับเจ้าข้าชอบสิ่งนี้ มันรู้สึกเหมือนข้าสามารถเรียนรู้อะไรมากมายได้เสมอเพราะข้าเห็นสิ่งต่างๆในตัวเจ้าที่ทำให้ข้าทึ่งสู้ต่อไปนะพ่อ ในตอนท้ายเธออดหัวเราะไม่ได้ เสี่ยวซานไม่รู้สึกอึดอัดใดๆเพราะชื่อที่เธอเรียกอย่างไรก็ตามเขาและภรรยาของเขามีลูกสาวคนหนึ่งในชีวิตก่อนหน้านี้และลูกสาวก็โตขึ้นแล้ว เมื่อได้ยินจริงๆเรียกพ่อของเธอเสี่ยวซานก็อดคิดถึงลูกสาวของตัวเองไม่ได้และจู่ๆความคิดของเขาก็ผุดขึ้นราวกับน้ำพุ ลูกสาวที่มีค่าของข้าข้าไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเธอกำลังให้กำเนิดลูกอีกคนให้อยู่ห่าวหรือไม่ เมื่อมองไปที่ถังซานด้วยสายตาของเธอจริงๆก็สงบลงอย่างเป็นธรรมชาติเพียงแค่นั่งข้างเขาและมองออกไปนอกหน้าต่างกับเขา เพกาซัสค่อยๆลงมาและลงจอดบนถนนอย่างเป็นทางการนอกศาลบรรพบุรุษ ขณะนี้ถนนอย่างเป็นทางการว่างเปล่าและไม่มีอสูรและภูตอยู่จริงๆโดยไม่มีการสื่อสารใดๆเห็นได้ชัดว่าถนนได้รับการเคลียร์ล่วงหน้าเพื่อแสดงการมาถึงของตระกูลต้นทองฟ้าเป็นการให้ความสนใจของผู้คน การดูแลมันต่างกันมากพอไม่กงจือมารายงานตัวก็ไม่มีใครสนใจเลยเสี่ยวซานอดไม่ได้ที่จะรู้สึกไม่สบายใจเล็กน้อยสำหรับคนรักของเขา เป็นกฎที่ผู้ที่ไม่ใช่จักรพรรดิจะบินไปในราชสำนักบรรพบุรุษไม่ได้และไม่มีใครทำลายมันได้รถม้าลงจอดอย่างเรียบร้อยบนถนนที่เป็นทางการและเดินไปข้างหน้าอย่างช้าๆก่อนเข้าสู่ราชสำนักมีคนจากราชสำนักมาทักทายพวกเขานำทางไปข้างหน้าและนำรถม้าของตระกูลต้นทองฟ้าไปยังลานบรรพบุรุษโดยตรง การดูแลนี้สูงมากดูเหมือนว่าพวกเขายังคงห่วงใยเจ้าแค่คนโง่พวกนี้ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าพวกเขาไม่ได้ต้อนรับตระกูลต้นทองฟ้าจริงๆกระซิบ เสี่ยวซานเหลือบมองเธอและพูดว่า เจ้ารู้มากเกินไป จริงๆกล่าวด้วยอารมณ์บางอย่างมีเพียงเจ้าเท่านั้นที่เข้าใจจิตใจของเจ้าว่าลึกแค่ไหน เสี่ยวซานกล่าวว่าในฐานะลูกสาวของข้าเจ้าไม่ควรใช้ปัญญาเพื่ออธิบายพ่อของเจ้าเหรอ จริงๆยิ้มและพูดว่าตกลงพ่อเจ้าคือผู้ทรงปัญญาเจ้ามีแผนอะไรอีกในอนาคตข้าอยากรู้จริงๆเจ้าถูกบังคับให้เข้าร่วมการต่อสู้เพื่อเลือกคู่หรือไม่ เจ้าวางแผนที่จะใช้ตัวตนของเจ้าในฐานะกลุ่มต้นทองฟ้าเพื่อเข้าร่วมหรือไม่ เสี่ยวซานเหลือบมองที่เธอและกล่าวว่าปรากฏว่าเจ้ากำลังโกหกในจุดตันเถียนของข้าและเจ้าได้ฟังสิ่งต่างๆแล้วหรือไม่ ข้าได้ยินโดยบังเอิญด้วยจริงๆพูดด้วยน้ำเสียงเยาะเย้ย เสี่ยวซานพยักหน้าและพูดว่าข้าเข้าใจแล้วข้าจะปิดกั้นด้วยความรู้สึกศักดิ์สิทธิ์ของข้าในสิ่งที่ไม่ต้องการให้เจ้าได้ยินในอนาคต จริงๆมองเขาอย่างเศร้าๆและพูดว่าพ่อข้าเจ้าทำกับลูกสาวแบบนี้หรือข้าถูกเจ้าฟักออกมา เสี่ยวซานไม่สนใจเธอหลับตาและรออย่างเงียบๆต่อไปพวกเขาจะเผชิญหน้าจักรพรรดิแห่งราชสำนักและพวกนั้นไม่ใช่คนโง่เขลาจริงๆโดยเฉพาะผู้ชายคนนั้น จริงๆแลบลิ้นของเธอกลายเป็นลำแสงรวมตัวกันเป็นร่างของเสี่ยวซานและหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ออร่าของเสี่ยวซานก็ทำการยับยั้งมากขึ้นตราประทับสายเลือดของตระกูลต้นทองฟ้าฉายแสงรัศมีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในร่างกายของเขาปกปิดตราประทับของสายเลือดอื่นๆด้วยรัศมีของบรรพบุรุษต้นไม้และปราณแห่งความโกลาหลที่มีอยู่ในจักรพรรดิย่าเงินครามแห่งความโกลาหลมันเป็นไปไม่ได้ที่จักรพรรดิจะมองเข้าไปในสถานการณ์จริงในร่างกายของเขา รถม้าเพกาซัสไม่หยุดจนกว่าจะถึงภูเขาสภาศาลบรรพบุรุษ ท่านผู้อาวุโสจินมาถึงเนินสภาศาลบรรพบุรุษแล้วกรุณาลงจากรถแล้วเข้ามาเสียงที่เคารพจากภายนอกดังขึ้น เสี่ยวซานลุกขึ้นและลงจากรถเนินสภาสูงตระหง่านปรากฏขึ้นต่อหน้าเขาอีกครั้ง ลมหายใจของราชสำนักยังคงเหมือนเดิมทุกประการพลังมหาศาลแต่ผสมปนเปกันไปในอากาศแต่ความรู้สึกสงบทำให้ผู้คนรู้สึกแปลกมาก เนินสภายังคงเต็มไปด้วยบรรยากาศอันแข็งแกร่งของความยิ่งใหญ่ซึ่งจะทำให้ผู้คนรู้สึกกดดันอย่างมากจนมองไม่เห็น ผู้อาวุโสส่วนใหญ่ของตระกูลต้นทองฟ้ามาที่นี่เป็นครั้งแรกรู้สึกถึงพลังอันมากมายในลานบ้านของบรรพบุรุษ จากนั้นมองไปที่เนินรัฐสภาที่อยู่ข้างหน้าพวกเขาพวกเขาทั้งหมดรวมตัวกันอยู่ด้านหลังเสี่ยวซานโดยไม่รู้ตัว พวกเขาไม่รู้ว่าทำไมตราบใดที่พวกเขาอยู่เคียงข้างเสี่ยวซานพวกเขาจะรู้สึกสบายใจอย่างเป็นธรรมชาติ คนที่มาทำหน้าที่ต้อนรับพวกเขาคือชายที่แข็งแกร่งจากเผ่าแก่นแท้ของดอกทานตะวันสวรรค์ยังเป็นระดับราชาอีกด้วย ผู้อาวุโสสามสิบหกคนของตระกูลต้นไม้ทองฟ้าที่เห็นเส้นลมปราณจากบนรถม้าก็แปลกใจเช่นกัน ต้องรู้ว่าแม้แต่ตระกูลแก่นแท้ของดอกทานตะวันสวรรค์ซึ่งเป็นตระกูลที่ทรงอิทธิพลที่สุดในอาณาจักรไตเฉินจำนวนมหาอำนาจในระดับราชามีแค่ไหน โดยไม่คาดคิดเผ่าพันธุ์ที่อยู่ห่างไกลในเมืองชายแดนมีสิ่งมีชีวิตมากมายที่เหนือระดับของราชา ท่านผู้อาวุโสจินผู้อาวุโสโปรดมากับข้าด้วย ขณะพูดตัวแทนของสำนักบรรพบุรุษได้นำเสี่ยวซานและผู้อาวุโสของตระกูลต้นทองฟ้าเข้าไปในเนินเขาสภา เสี่ยวซานเคยมาที่นี่มาก่อนแต่เขาไม่เคยเข้ามาจริงๆการปะทะระหว่างเขากับจักรพรรดิเมื่อเขาบุกทะลวงสู่การเป็นเทพเจ้าได้เกิดขึ้นในสวนนรกไม่กงจื่อซึ่งเป็นคนอยู่ในเนินรัฐสภา คราวนี้เมื่อเดินเข้ามาจากทางเข้าหลักเขาสัมผัสได้ถึงทุกสิ่งทุกอย่างที่นี่อย่างเงียบๆความผันผวนของพลังงานในสภานั้นบริสุทธิ์กว่ามากแม้ว่ามันจะยังคงเป็นออร่าพลังงานผสมแต่องค์ประกอบเหล่านี้ถูกกรองอย่างชัดเจนและสามารถดูดซับได้โดยตรง สำหรับเผ่าต้นทองฟ้านอกจากพลังงานชีวิตแล้วพลังงานอื่นๆยังสามารถดูดซับได้จริงแต่หลังจากดูดซับแล้วพลังงานเหล่านั้นจะยังคงถูกแปลงเป็นพลังงานชีวิต เมื่อมีเสี่ยวซานและผู้อาวุโสของตระกูลต้นทองฟ้าจำนวนมากรัศมีแห่งชีวิตก็ปรากฏขึ้นรอบตัวของพวกเขาตามธรรมชาติ ซึ่งจะส่งผลต่อความผันผวนของพลังงานในสภาอย่างน้อยเจ้าหน้าที่ที่ทักทายพวกเขาในราชสำนักก็สามารถสัมผัสได้ถึงพลังงานแห่งชีวิตที่ติดตามพวกเขาอย่างชัดเจน ไม่ว่าที่ใดพลังงานชีวิตระดับสูงของเผ่าต้นทองฟ้าจะต้องได้รับการต้อนรับอย่างแน่นอนเพียงแต่วิธีการต้อนรับแบบเก่านั้นไม่ค่อยดีนัก จิตสำนึกของเสี่ยวซานมีพลังมากเพียงใดจากพนักงานเหล่านี้เขาสามารถสัมผัสได้ถึงความโลภ ตระกูลทองฟ้าก็อร่อยไม่แพ้กัน เสี่ยวซานถามราชาแก่นแท้ดอกทานตะวันซึ่งนำโดยศาลบรรพบุรุษขอโทษนะการประเมินของข้าจะเริ่มเมื่อไหร่ ราชาดอกทานตะวันกล่าวว่าข้าไม่ทราบรายละเอียดงั้นข้าจะเจ้าไปพบด้วยตัวเองเจ้าควรรู้ว่าจะเริ่มการประเมินเมื่อไหร่ เมื่อได้ยินคำพูดของเขาเสี่ยวซานก็พยักหน้าเล็กน้อย จักรพรรดิสวรรค์เทียนหยางผู้มีอำนาจนี้รู้จักกันในนามสวรรค์ทั้งสี่น่าจะเป็นขุมกำลังแห่งแรกที่แท้จริงในราชสำนักบรรพบุรุษ ในระดับความแข็งแกร่งในปัจจุบันแม้ว่าจักรพรรดิอสูรคริสตัลผู้ยิ่งใหญ่จะอยู่ที่นั่นมันก็เป็นอันดับสอง การสิ้นพระชนม์ของจักรพรรดิสวรรค์วัชระมีผลกระทบอย่างมากต่อจักรวรรดิไตเฉินและการประชุมแลกเปลี่ยนครั้งต่อไปมีความสำคัญมาก เมื่อเห็นว่าเสี่ยวซานยังคงสงบเมื่อเขาได้ยินว่าจะพบกับจักรพรรดิสวรรค์เทียนหยางจักรพรรดิของตระกูลดอกทานตะวันสวรรค์เขาอดไม่ได้ที่จะชื่นชมอย่างลับๆคุณสมบัติทางจิตใจของชายผู้นี้ดีมาก แม้ว่าผู้อาวุโสของตระกูลต้นทองฟ้าที่ตามหลังเสี่ยวซานจะไม่พูดแต่เขาก็สามารถเห็นความประหม่าของกันและกันในการสบตา